เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตกมรดกธรรมชาติให้มา
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ร่วมกับสถานีวิทยุออนไลน์ บ้านเกาะทองเรดิโอ จังหวัดนครนายก เสนอรายการอปมช.คุยข่าว ดำเนินรายการโดยร้อยตรีพงศักดิ์พารา
นครนายกมรดกล้ำค่า มยงชิดมะปรางลือชา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกและสถานีวิทยุบ้านเกาะทองเรดิโอ ขอนำท่านผู้ฟังเข้ามาสู่รายการโครงการอปมช.คุยข่าว ซึ่งรายการนี้พบกับท่านผู้ฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุแห่งนี้และในเวลาเดียวกันนี้ ขอขอบคุณทางด้านผู้สนับสนุนรายการ ปั๊มน้ำมันเชลบ้านห้วยโรงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก โดยคุณอุทัยทองเดชประธานชมรมชาวใต้จังหวัดนครนายก ขอขอบคุณร้านอาหารครัวคุณรัฐริมแม่น้ำนครนายก บริหารงานโดย นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวนครนายก และขอขอบคุณโรงแรมบ้านสวนทิพย์รีสอร์ทสี่แยกช้าง ถนนบายพาส ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง บริหารงานโดยเจ๊น้อยจันทราพร จังหวัดนครนายกจัดพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ เพื่อพัฒนาศักยภาพและการสร้างสรรค์ผืนผ้า และงานหัตถกรรมในทุกมิติเพื่อสืบสานความเป็นไทย เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2568 ที่ห้องประชุมสุพรรณิกา ชั้น 2 อาคารศูนย์อาหารปลอดภัย และนันทนาการ การบริการประชาชน บริเวณศาลากลางจังหวัดนครนายก นายชานนท์ วสิกะสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ และกลุ่มผ้าไทย กลุ่มงานหัตถกรรม ร่วมพิธีมอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ เป็นพระราชทานนะครับเป็นผ้าพระราชทานประเภทผ้ามัดหมี่ พระราชทานเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ณ มหาวิทยาลัย ราชภัฏอุดรธานี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงออกแบบผ้าลายพระราชทาน ชื่อ ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ ในโอกาสที่พระองค์ท่านนะครับ ทรงได้รับการถวาย ปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาศิลปะการออกแบบ พัตราภรณ์ประจำปี 2566 จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทรงศึกษาและค้นคว้าลวดลาย ที่ปรากฏในศิลปกรรมไทย และผืนผ้าแบบโบราณ ที่เป็นบทบันทึก ถึงประวัติศาสตร์ที่สะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมและธรรมชาติของประเทศไทย ทรงนำมาออกแบบต่อยอด ให้โครงสร้างลวดลาย มีความ ร่วมสมัยเป็นสากลมากขึ้น หากยังคงสื่อถึงเอกลักษณ์อันงดงามของชาติ พระราชทานผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราช พัตราภรณ์ แก่ช่างทอผ้าและช่างหัตถกรรมไทย เพื่อนำไปถักทอผืนผ้าและสร้างสรรค์งานหัตถกรรมด้วยการผสมผสานกับลวดลายโบราณ ที่ทุกภาคของประเทศไทย เพื่อเป็นการฟื้นฟูภูมิปัญญา แห่งอดีต รักษาระดับมาตรฐาน เพื่อพัฒนาศักยภาพการสร้างสรรค์ผืนผ้า งานหัตถกรรมทุกมิติ ด้วยการออกแบบ ตามความคิดสร้างสรรค์ ของศิลปินนะครับ ในกระทรวงมหาดไทย โดย กรมพัฒนาชุมชน ได้ขับเคลื่อนและขยายผล โครงการแนวทางพระราชดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ไปยังทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคง และให้ช่างทอผ้า ช่างหัตถกรรมเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการ มีคุณภาพที่ดีขึ้นในโอกาสต่อไป วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณ แหล่งข่าวที่นำเสนอรายการนี้จากคนส่องข่าวและนักข่าว และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกที่ได้นำเสนอร่วมกับทางรายการนี้ วันนี้เวลาหมดครับท่านผู้ฟังครับพบกันใหม่ในวันต่อไป วันนี้ขอให้ท่านมีความสุข และโชคดีพบกันใหม่ในวันต่อไปครับ
เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตก มรดกธรรมชาติให้มา